ขอบใจเด้ออายเด้อ ฮะเอาแต่เงินสาเอาแต่เงินสาก่อน ไอ้สุกัน ไอ้สนิทจากเพื่อนเอาอิลีสันบ่อาย
เป็นความจริงแล้วครับเปียว เป็นว่าสิเป็นจังใดก็ตามสร้าง
ผัวนางเอ๋ยและยามเอ๋ยหนีจากบ้าน ไปสิซอยดอกทางเมียอายเอ๋ย
น้องหลาครับเปียว เจ้าก็ยังมีพ่อมีแม่ของเฮา คอยซอยเวียกซอยงานทุกสิ่งทุกอย่างน้องหลา
โอ้ยเด้น้องยามอายหนีไกลเฮือนสิเพิ่งไผ โอ้ยยาม ยาม
แม่นแล้วพ่อ พ่อไปลูกสิอยู่จังใด
และมี แต่สองน้องคน เท่า และยามหัวไก่คือเป็นห่วงแท้ละโน โอ้ยเวนอีหยัง มาพัดพากให้เอานั้นต้องห่างกัน
ย้อนความ ทุกข์ความยากของเฮานี่ล่ะน้องหลา
ละสามอดเมื่อวานนั้น สามสิบเตาโอ้ยคืนเดือนอายเอ๋ย ผัวนางเอ๋ยอดทนเอาเด้ออายอย่าห่วงอย่างโอ้ยนาง น้อง
พ่อ เกษณาบ่อยากให้พ่อไปแม่พ่อ
ตั้งใจหาโอ้ยเงิน ได้ ฝาก ลับคืนมาบ้านเก่า ผัวนางเอ๋ยเมียสิรอถ้าอยู่บ้าน สิของอายแม่นอยู่ เออ โอ้ยเด้อพี่เด้อ เด้อพี่เด้อ
คำเดียวน้องล่ะ
ขอบใจเด้อ
เมื่อนี้มันคงสิเป็นคืนสุดท้ายแล้วล่ะ
ขอบใจได้หลาย พอจะได้ให้ผัวไปซื้อข้าวซื้อน้ำกินน้ำทาง
เมื่อนี้มันคงสิเป็นคืนสุดท้ายที่อายสิได้นอนกอดเจ้าและก็นอนกอดลูกของเรา
ไอ้สุกัดลูกละอามาหาพอนะลูก
สำหรับมืออื่นเศร้าอายคงตื่นแต่เช้าฝ่าไปขึ้นรถ
น้องก็อยากให้ไอ้ไปเลยไอ้สุขัน
ความจริงแล้วอายบ่อยากไก่พวกเจ้าเมตแต่น้อย แต่ความทุกข์ยากลำบากของเขานั่นน่ะ มันเหตุให้อายต้องจำใจ จำใจจำจด จาก โอ้ยนางเอ้ยนาง
ขอบใจนะพ่อ
โอ้ยนางเอ้ยนาง พี่ที่ลาแล้วเด้อ
โอ้ลูกหลานอย่าห้องอย่าให้ได้อีลง
โอ้ยทางผัวสิจากทางโอ้ยนางเอ้ยโอ้ยเดนอยามมือที่จอนนอจากบาดหัวใจอายเป็นห่วงนะ
อดทนเอาอาย
โอ้ยสงสารเด้ สงสารลูกน้อย
ขอบใจเด้อขอบใจเด้อ
โอ้ยสงสารเด้สงสารลูกน้อยน้อยผู้ให้ข้าเมื่อโอ้ยเนื้อเมือง ข้าเมื่อ โ
โอ้ย
โอ้ยเดนอนาเมื่อตาทางโอ้ยดินไหล ที่ข้างเออเมื่อโอ้ยเนื้อโด นางเอ้ยนาง ย้อนความจน มาคอยเกี่ยว โอ้ยนางเอ้ยนางย้อนความจน มาคอยเกี่ยวหนทางเที่ยวนับวันมือสิจาก สิจาก โอ้ยเดนออดทนเด้อเมียบ้าอายไงคอย จ้องท่าพี่มา
น้องจะถ่ายอยู่บ้านได้
โอ้ยละพ่อแม่เอ้ยฝากแน่เด้อฝากสองคนดีนะ ให้หักพ่อเบิ่งแย่งเขา เด้อ
ขอบใจเด้อ
โน
เอาลูกหลานพ่อต้องเป็นห่วงดอกพ่อกำ
โอ้ยเดนอคันบ่ตายสุกันเอ้ยสิคืนวันสิเต่าคืน
แม่
ขอบใจ ขอบใจหลาย
อดทนเอานะอาย ให้อายตั้งอกตั้งใจหาเงินหาทอง
โอ้ยเมียพี่เอ้ยอายสิไก่ไหลแล้วสู้กันสายสิเอิญสายสิเอิญสาย โอ้ยเดนอจงอยู่ดี เมียบากอาย ให้คอยท่องท่าอยู่ โอ้ยเมียพี่เอ๋ยเมีย พี่
ไอ้สุกัน ให้อายก็ไปในเมือง อยากเอาเงินเอาคำ ให้อายตั้งอกตั้งใจได้อาย เอาน้องของเขาไปนั่งเพื่อเป็นหมู่เป็นเพื่อน
คำปีบักลา หากเป็นว่าบุญมาพลายังโศกเขาขางของอาย หาเงินใดอายกะสิค่อยส่งมาให้เข้าใจบ่
โดย
พ่อกับแม่ก็คือกันบ่ต้องเป็นห่วงดอก
สุกันลูกหลาน
สำหรับ
ลูกหลาน
พี่ไทยพี่นะ
อย่าห้องอย่าไห้
เจ้าไป
อย่าห้องอย่าไห้หลายเจ้าสิลงเงินลงซานไปหานาคำนั่นน่ะ
เบิกพ่อกับแม่
มันเป็นสิ่งบ่ดีตัวลูกหลานมันเป็นร่างบ่ดี
สำหรับที่ให้ที่หน้าที่พ่อกับแม่สิเอาไปจับต้องเอาเงินเขานั้นน่ะ สุกันคนนี้ขอสัญญาว่าสิตั้งอกตั้งใจหาเงินหาทองเพื่อมาไถ่มาถอนเอาสะดอกพ่อกับแม่
เออลูกหลานตั้งอกตั้งใจเด้อ
สำหรับสุกันเลยเจ้าต้องตั้งอกตั้งใจเสเลยลูกหลา
คันหาเงินบ่ได้แล้วเฮาบ่มีหน้าสิเฮ็ดกินเด้ลูกหลาน
เอาละพ่อกับแม่
เอาอีลาว่าจังได
มื้อนี้เกียมตนเกียมโตไปหากูเอาเงินเอาคำเพิ่น มื้ออื่นเดี๋ยวให้ไอ้สุกันเดินทางตั้งแต่เช้าไปเถาะไปหากินข้าวกินน้ำกินข้าวว่ามพากินปลาว่ามถ้วยมื้อนี้
เออ
มื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายที่ได้อยู่น้ำกันพร้อมหน้าพร้อมตา มื้ออื่นเช้า
แม่นแล้วลูกหลา
มื้อเช้าก็จะบ่เห็นหน้าไอ้สุกันแล้ว
บ่ต้องห่วงต้องให้เราลูกหลาตัดสินใจสาว
เอาละเอาละ
ปล่อยให้สุกันไปหาเงินหาทองจะไม่ดู ไปพอว่าไปพอกันโดดมานี่
ไปลูกหลานไป
เสร็จน้ำหูน้ำตาซะ ตอนนี้เวลานี้มันกะสิคอย